สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เนื้อเค้กเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมวิธีทำฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ทางทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำไข่แดงเบอร์สองนะคะ สามฟองใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมค่ะ หลังจากนั้นตีให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลทรายแล้วก็ไข่แดงเขาเข้ากันดีค่ะ ค่ะ เมื่อเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เติมนมสดนะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร เป็นนมสดรสจืดค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ น้ำมันพืชนะคะ สี่สิบ กรัม จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะ อันนี้ได้ตาม ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราพักไว้สักครู่มาดูในส่วนของของแห้งนะคะ เราใช้แป้งเค้ก แปดสิบ กรัม ผสมกับผงฟู หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ร่อนแป้งใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ เราจะร่อนให้แป้งเขานะคะ มีเนื้อละเอียดมากขึ้นนะคะ ให้แป้งเขาฟูเบา แล้วก็เอาสิ่งสกปรกออกด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เราใช้ตะกร้อตีไข่แบบนี้นะคะ ตะล่อมให้ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ไม่ให้เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะคะ ค่ะ อันนี้เนื้อก็เนียนเข้ากันดีแล้วล่ะค่ะ เราพักส่วนของไข่แดงเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะมาดูส่วนของไข่ขาวค่ะ หรือว่าเมอแรงของเรานั่นเองนะคะ เรานำไข่ขาวเบอร์สองเช่นเดียวกันค่ะ สามฟองนะคะ ใส่ลงในโถตีนะคะ หรือกระมังที่ใช้ตีค่ะ ค่ะ ตีไปสักครู่นะคะ เราใส่ครีมออฟทาท่าลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ทยอยใส่สลับกับการตีไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตีเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาตั้งยอดอ่อนค่ะ ตีให้ตั้งยอดตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตักไข่ขาวหนึ่งส่วนค่ะ ใส่ลงในส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตักส่วนที่สองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเช่นเดียวกันค่ะ เราแบ่งไข่ขาวทั้งหมดเป็นสามส่วนนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ทีละส่วนค่ะ อันนี้เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่สาม ค่ะ เวลาตะล่อมเราตะล่อมเบามือนะคะ แล้วก็พยายามควักเอาด้านก้นโถขึ้นมาด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะตักใส่พิมพ์พิมพ์กรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ เค้กนี้ถ้าเต็มสูตรเนี่ยจะได้พิมพ์ หนึ่งถึงสอง ปอนด์เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำเค้กข้าวเหนียวมะม่วง ดังนั้นเนี่ยเอจะใช้เป็นพิมพ์ครึ่งปอนด์นะคะ แล้วก็พิมพ์ชีสทาร์ต พูดง่ายๆคือเป็นพิมพ์ที่ขนาดเล็กหน่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วงลงไปด้วยนะคะ ส่วนเอ่อเนื้อ batter ที่ใส่ลงไปเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ต้องการให้เนื้อเค้กสูงหรือว่าเนื้อเค้กเตี้ยนะคะ ถ้าเนื้อเค้กสูงเนี่ยเราก็ใส่ batter ได้เยอะๆเลยค่ะ อันนี้สามารถใช้เป็นถ้วยขันข้าวก็ได้นะคะ ถ้าใครใช้ถ้วยขันข้าวเนี่ยก็ทาเนยขาวนิดนึงที่ก้นถ้วยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ batter ลงไป ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเข้าเตาอบค่ะ วันนี้จะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสประมาณ สิบห้า นาที อันนี้แล้วแต่เตานะคะ ใช้ไฟบนล่างไม่ได้เปิดพัดลมเนาะ ค่ะ อบสุกออกมาแล้วก็จะได้เนื้อเค้กประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาออกจากพิมพ์ค่ะ ค่ะ อันนี้ที่เอใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นนะคะ ค่ะ วิธีการเอาเค้กออกจากพิมพ์ถอดก้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็ใช้แก้วค่ะ ตั้งแล้วก็เอาพิมพ์เคาะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็วางลงไปค่ะ แล้วก็แกะกระดาษไขออกนะคะ แล้วก็สามารถนำเค้กออกมาได้เลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆถ้าไม่มีพิมพ์ถอดก้นก็ไม่ต้องใช้นะคะ พอดีสะดวกที่จะใช้พิมพ์ถอดก้นเนาะ แล้วมีพอดีก็เลยนำมาใช้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็นำเค้กออกนะคะ ตั้งวางนะคะ พักให้เขาเย็นค่ะ ค่ะ สำหรับข้าวเหนียวมูนนะคะ เพื่อนๆจะสะดวกซื้อก็ได้ หรือว่าจะทำเองก็ได้วันนี้เอไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แต่เคยมีคลิปข้าวเหนียวมูนเนี่ยลงไว้ให้แล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันค่ะ เราก็นำเป็น อันนี้เป็นถ้วยจีบนะคะ เป็นฟอยล์ค่ะ นำมาวางด้านล่างก่อน แล้วก็นำเค้กมาวางทับนะคะ แล้วก็ใช้เป็นพลาสติกห่อเค้กแบบนี้หุ้มค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพลาสติกห่อเค้กทำยังไง สามารถใช้เป็นถุงจีบก็ได้นะคะ เราก็ตัดตรงก้นถุงทิ้งนะคะ แล้วก็ตัดด้านข้างเนาะ เขาก็จะแผ่นของเขาก็จะคล้ายๆกับพลาสติกห่อเค้กเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ติดเนี่ยค่ะ สกอตเทปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำกะทินะคะ มาทาก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ตัวเค้กของเราเนี่ยแห้งหรือว่าจืดเกินไปนะคะ เวลาที่เรากินรวมกันเนาะ ค่ะ เมื่อทากะทิเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางข้าวเหนียวได้เลยค่ะ เราก็จะวางข้าวเหนียวทีละสีนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ข้าวเหนียวหลายๆสีเนี่ย ก็จะเพิ่มความ เอ่อ น่ากินน่าสนใจให้กับตัวเค้กของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีเดียวก็ได้ อันนี้ตามความชอบเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำขายเนี่ย เอ่อ ใช้เป็นหลายๆสีแบบนี้ก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ สำหรับสีฟ้านะคะ จะเป็นสีของดอกอัญชันนะคะ สีม่วงนี่คือเราใส่สีผสมอาหารนิดนึง หรือว่าจะใช้เป็นผงมันม่วงก็ได้ค่ะ ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรามาปอกมะม่วงกันค่ะ มะม่วงที่ใช้วันนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ อันนี้เราต้องเลือกมะม่วงที่สุกกำลังดีนะคะ ไม่ให้เขางอมเกินไปเนาะ เราก็ไม่ให้เขาแข็งเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแข็งเกินไปเนี่ย เวลาที่เรานำไปจับเป็นดอกเนี่ย กลีบดอกเขาจะแตกนะคะ เขาจะหักนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขางอมเกินไปเนี่ย เขาก็จะเละเวลาที่เราจับดอกนะคะ ค่ะ ตรงก้นเขา เอ่อ ช้ำนะคะ เราจะตัดออกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะฝานหรือว่าสไลด์เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องบางเลยนะคะ อย่าให้เขาหนาเกินไป เอ่อ ประมาณ หนึ่ง มิลได้ค่ะ ไม่ถึง หนึ่ง มิล หรือว่าเต็มที่ประมาณ หนึ่ง มิลนะคะ ค่ะ เราก็สไลด์แบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมมะม่วงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นดอกกันค่ะ ค่ะ แล้วกลีบแรกนะคะ เขาอาจจะหักนิดนึงนะคะ เราก็นำเขา เอ่อ มาม้วนโลนะคะ ทำตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นกลีบที่สองก็นำมาประกบค่ะ ค่ะ กลีบที่สามก็ประกบอีกฝั่งนึงค่ะ สลับด้านกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ทำไม่ยากเนาะ ทำตามภาพได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆนำชิ้นมะม่วงนะคะ มาประกบกันให้เป็นดอกตามภาพเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเสร็จเต็มชิ้นเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราก็วางชิ้นมะม่วงนะคะ จนเขาชนแผ่นพลาสติกเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปเสิร์ฟกันค่ะ ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้เค้กข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะคะ เราเอ่อก็นำกะทิค่ะมาโรยด้านบนนิดนึงค่ะ อันนี้ก็โรยได้ตามชอบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นข้าวเหนียวมะม่วงขาดไม่ได้ก็ควรจะมีถั่วนะคะ ถั่วแบบนี้โรยนะคะ ค่ะ เราก็โรยได้ตามชอบค่ะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มสีสันนะคะ ความน่ากินให้กับเค้กของเรา ด้วยใบไม้เล็กๆนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ จะใช้เป็นใบอะไรก็ได้ เป็นสะระแหน่ก็ได้ค่ะ วางแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับเมนูเค้กข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้เป็นเมนูฮิตซึ่ง เอ่อ ตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงขายดีมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูกระแสนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ลองทำกันดู ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะค่ะ แล้วก็หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ